มื้อนี้เซวิไซ มาชวนกินก้อยปลาพี่น้อง ปลาทะเลเนาะมื้อนี้เนาะ เป็นไหนเบิ่งบรรยากาศแล้วเป็นไหนมื้อนี้เชฟวิชัย
จะมีปลาบ่
ไป
ลองเบิ่ง
ไปครับลอง นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศ
มาแล้วลองเบิ่ง
น้ำใสขนาดพี่น้อง ไปครับลุยเลยบาดนี้น้ำใสจริงลิงเลยเนาะ <laughs> จะได้หู้ดอกมีบ่มีก็ได้ ดูน้ำกันพี่น้อง โอ้บรรยากาศดี สุดๆเลย โอ้สาวนี่งามแต่นอกบาทนี่ <laughs> ไปครับลุยเลยบาทนี่ เอา เอ้ยดอกแรกครับพี่น้องมาลุ้นกันครับได้บ่
ตายมันตายเนาะ เออมัน เดี๋ยวตุ๊บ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 
โอ้ปลาตัวหน่อยบ่มันก็เลยเข้ามาปลาตัวหน่อยได้เหมือนนี่ใส่
ไม่มีไม่มี ไม่เบิก
โอ้ อีหลีแมนความเจ้า อ๋อไม่ไม่ไม่ใส่ มาเบิ่งบรรยากาศเอา เป็นจังไดบรรยากาศ หาดแหลมมันนี่ให้ของ pattaya <laughs> มื้อนี้น้ำเต็มพี่น้อง
มีปลาโดดปลาโดดเลย
เออแปลกเนาะ มันไปใส่เบิดน่ะ เงียบเลยบ่
มันตุกกระติก
ห่วย เป็นจังสั้น
ปกติมันต้อง ไม่ทีวี อืม
อืมบ่ดิ่นเลยบ่ติ
ไหนไปเห็นหัดปลาปะ
โอ้หยังวะ เออหยังวะตัวใส่ <laughs> โอ้ยพี่น้องเลย สิได้กินบ่เนาะบาดนี่ โอ้เนี่ยครับบนเขาเด้อสทร เอาไหมไหมรุ่นรุ่นรุ่นน้ำกันพี่น้อง เฮ้ย เมื่อป่ามันแลนตอนนี้เฮาวานเนี่ยมันแลนหนีก่อนบ่เป็นจังได
น้ำใส
โอ้น้ำใส เพิ่มไปอยู่แถวนั้น
อืม นี่เลย ก็ตุกกระติกเลย
ไปข้างพุ่นนะมันเนาะข้างพุ่นเนาะ
โอ้ปลา
พวกถือเบ็ดเขาเจ้าเนาะ นี่บ่
นี่ นี่ทีวี
<laughs> โอ้ย
โอ้ยแผ่นมา
นี่หยังวะ
แผ่นเวท
<laughs> ห่วยห่วยห่วย เป็นจังซี่พี่น้อง อืมเอา เป็นหยัง
เฮ้ยหินก้อน
ใส่หิน โอ้
เล่นหิน
หินก้อนใหญ่ป่ะ
ง่ายหนึ่ง
อืม เอารุน
เดี๋ยวไปวะ
เป็นไงสู้สู้มืออยู่บ่เที่ยวนี้
ทีวีอยู่
โอ้โหพี่น้องเลย
นี่แต่มีคนก็บ่เห็น
วายมันเป็นแนวนี้มือนี่ <laughs> เอาไม่ดู เงาสะพานนะพี่น้อง เงาสะพานเงาสะพานรุ่นกัน อาจจะอยู่นี่นี่ละ โอ้ย <laughs> สู้นี่บ่ ปลามันไปอยู่ไสสัน น้ำขึ้นมันไปอยู่ไส ได้ไหน นิดอิ่มซิม <laughs> น้องเอ้ยมิจีดี <laughs> เอาลองเบิ่งอีกจักบาทสองบาท ทำบ่ได้ครับยอมแพ้ สงสัยสิบ่คือแล้วมื้อนี้บ่ได้กินก้อยปลาทะเลแล้ว สดๆเนาะอยากกินปลาสดๆ เนาะลองเบิ่งอีกสี่ห้าบาท
มี
หมดสูตรเลยบัดนี้
โอ้ดีโอ้ดี
โอ้ น้อง เป็นจังซี่เนาะอยากกินปลาสดๆ <laughs> เฮ็ดอิมซิม
นี่ครับ ที่หิน
กินหิน โอ้ย <laughs> จะได้บาทนี่
บอกแล้ว
เอาละบ่
ที่เตะออกแล้ว
อ่า ติดหินติ
อุ้ย ตัวอยู่
ฮะ บ่ โอ้ย
คือสิบ่ได้กินแล้ว
เอาสั่นไป ยอมแพ้ยอมแพ้
เนี่ยพวกเนี้ยนี่
ไปพี่น้องสรุปแล้ว แหมือนี้บ่ได้กินเลยครับพี่น้องปลาบ่มีเลย จักมันไปใส่เบิดครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ
มันเป็นไงครับ
โอ้ย ถือซะว่ามาล้างแหซะ เล่นบรรยากาศเนาะ เอา บ่ได้กินครับพี่น้องมื้อนี้สรุปแล้วก็ได้
อืม
<laughs> แต่บรรยากาศมาฝากพี่น้อง <laughs> ครับ เจ้าตกปลา ได้ไหมพี่ ได้ไหมวันนี้ ได้ไหมวันนี้
เรียนสองสามทีก็ไหวมันเลย
อ๋อ ครับ ครับ โอ้ โอ้ เนาะ บรรยากาศ เลือดได้มือพี่น้องสีก็เขียวนะโอ้ยพี่น้อง ตะวันตกครับ วุ่นกับเกาะล้านพี่น้องไกลๆพุ่น เอ่ออันนี้เป็นกันคลื่นพี่น้องเป็นกันคลื่นศาสตร์เนาะตะกี้เฮ็ดเป็นบ่อนจอดเรือพี่น้อง พอดีเพิ่น บ่ให้คนขึ้นไปตกปลาเนาะ ตะกี้ขยะเต็มครับ คนไปหลาย ขยะทิ่มไว้บ่เก็บเพิ่นก็เลยเมืองมันก็เลยปิดบ่ให้ไผขึ้นเลยครับพี่น้อง มันสกปรกครับ เป็นไงเชฟพี่ชัยมื้อนี้
บ่มีสม สมหวัง
มื้อนี้บ่สมหวังเนาะ เดี๋ยวไปหาไอ้ หาหมูหาหยังมาย่างกินดีกว่า
ประมาณนั้น
เพราะว่าก้อยปลาเนี่ยพลาดแล้วมื้อนี้ <laughs>
บ่สมหวัง
เอา
น้ำใส
น้ำใสเนาะสาเหตุลมแห้งเนาะ
ลมก็แห้ง
ปลาเลยบ่เข้า อ่ะพี่น้องอู้พี่น้องเอ้ย โอ้นี่เขาเจ้าสิตกมือตอนนี้พี่น้อง นี่นี่เขาเจ้าสิตกมือตอนนี้ไฟล้อมมือ อ๋อนี่ครับ บรรยากาศโอ้ อืม ครับพี่น้อง นี่เขาเจ้าตกปลาหมึก เริ่มบันทึกโอ้ เสียบ้านนี่ โอ้ยอย่างวะอุตสาหภาพวิวสวยๆ มาขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นอีกรอบหนึ่ง
Point has been updated. Please check it on the map.
มันพ่อได้แน่เป็นเลย
เดี๋ยวเวลากลับแล้วบัดนี้ สรุปแล้วก็บ่ได้ปลาครับพี่น้อง
อย่างหมู
<laughs> หาหมูมาย่างกินครับ <laughs> ไปครับ โอ้ยอยากกินปล่อยปลาครับพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง ปลาทะเลเอาสิก้อยปลาทะเลสุดท้าย หมูกระทะพี่น้อง <laughs> มันกบนะ มันอบอบ แล้วก็บาขอนแก่นครับพี่น้อง
นะครับ
ครับผมบอกกันสำบายครับ
กินหมูกระทะนำกันเด้อ
ไข่มาสองสามเดือนแล้วพี่น้อง เป็นใช้เวลารักษาได้เลย ครับทีมงานเฮาก็ได้
บ่ปล่อยไม่
นี่ครับ
สิกินจั่งใด
นี่ครับพี่น้อง อ่ะ เก็บไส้ก็บ่สำเป็นหยังเนาะคือบ่มาวะสงสัย บ่สำบายบอกจังได๋ ครับ เอาโอเคครับพี่น้องขอบคุณที่รับชมด้วยครับเด้อ นี่ครับ <laughs>